ถ้าเปลี่ยนยางใหม่ส่วนมากก็จะถ่วง4นะครับ ทางร้านส่วนมากก็จะถ่วงให้4ล้อแต่ถ้า สลับยางทุก10,000 กิโลนะครับบางทีก็ถ้าถ่วง4ก็ อาจจะเปลืองนะเปลืองค่าใช้จ่ายแต่บางร้านก็ถ่วงฟรี2ครั้ง3ครั้งนะครับ ก็แต่บางร้านก็จะไม่มีบริการนะครับเพราะว่าบางร้านเขาก็ลดราคาไปหมดแล้วครับก็โปรโมชั่นก็บางร้านก็จะไม่มี แล้วก็ เราจะถ่วงสับยางเราจะถ่วง4ล้อไหมหรือเราจะถ่วง คู่เฉพาะคู่ที่ย้ายมาข้างหน้าเอาไอ้ล้อที่ไว้ข้างหลังไม่ต้องถ่วงไหมก็ มีข้อพิจารณานะครับก็คือว่า ข้างหน้านี้ส่วนมากเราจะต้องถ่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีกนกนะครับปีกนกมันมีการให้ตัวนะครับ แต่ในช่วงล่างรถเก๋งเล็ก รุ่นใหม่ๆนะครับมันก็จะเป็นคานแข็งนะครับ มันก็จะเป็นคานแข็งหมดนะครับส่วนมาก เป็นคานแข็ง เป็นคานแข็งเราก็ ถ้าย้ายมาหลังก็ถ้าประหยัดค่าใช้จ่ายเราก็ไม่จำเป็นต้องถ่วงก็ได้นะครับ เพราะคานแข็งมันจะไม่สะบัดนะครับ แต่ถ้าข้างหลังเป็น ปีกนกนะครับเป็นปีกนกเราก็ควรจะถ่วงนะครับเพราะว่า ปีกนกมันจะให้ตัวนะครับ ถ้าคานแข็งมันจะไม่สะบัดซ้ายขวานะครับมันจะขึ้นลงอย่างเดียวถ้าปีกนกมันจะขึ้นลงด้วยสะบัดซ้ายขวาด้วยครับ อย่างล้อหน้าเนี่ยครับล้อหน้าเป็นปีกนกเนี่ย ปีกนกมันจะให้ตัวนะขึ้นลงด้วยสะบัดซ้ายขวาด้วยทะแยงซ้ายแทงคือให้ตัวรอบทิศทางนะครับเพราะมีลูกยางนะครับ ยางให้ตัว แต่คานแข็งไม่มีนะครับ คานแข็งมันจะให้ตัวแค่ขึ้นลงนะครับ แค่ขึ้นแค่ลงแค่นั้นนะครับ แต่นี้ก็เลย จำเป็นเวลาร้อนๆมากๆครับร้อนๆมากก็ลุยน้ำก็หรือร้อนมากๆเอาน้ำฉีดล้างรถเลยก็จานคดนะครับ เบรกกันเปี้ยงปังเปี้ยงปังเพราะว่ามันให้ตัวไม่ได้ครับ ก็ถ้าไปขับลุยฝนแบบร้อนจัดลุยฝนหรือว่า ร้อนจัดแล้วน้ำฉีดล้างรถก็จานคดนะครับ เบรกก็จะดังเป้งปังนะสะบัดก็ต้องมาเจียจานนะ เพราะว่ามันให้ตัวไม่ได้ครับพวกชุดนี้มันจะ เวลาเราเบรกปุ๊บมันขืนนะครับให้ตัวไม่ได้ก็จะดังเป้งปังเป้งปังแล้ว ช่วงนี้ก็ ถ้าฝนตกก็อย่าคือก็ต้องขับได้แค่ช้าๆนะครับแต่บางคนก็ตกหลุมน้ำก็กระเด็นใส่ก็จานคด หรือบางทีขับมาจอดร้อนๆหมาฉี่ใส่จานก็คดนะ คดตรงที่มันฉี่ใส่นี่นะครับ